สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านกันด้วยนะครับ กลับมาเจอกับอเฟยกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราเจอกันวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับอเฟยมีทีเด็ดฟุตบอลวันนี้ สาม คู่อีกแล้วครับที่มาฝากให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้หยิบออกมาจากโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สาม คู่ใหญ่เลยนะฮะ แล้วก็มีบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มรับฟังบทวิเคราะห์จากอเฟยครับอเฟยขอบคุณไปกับเว็บไซต์บอลเดี่ยวด้วย ดูบอลสดดูบอลฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้น คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือใครสนใจที่จะเข้ากลุ่มรับทีเด็ดเพิ่มเติม ก็คลิกลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ เปิดมาเริ่มต้นคู่แรกของเราในวันนี้นะครับ เราไปดูคู่ของไบรตันนะครับ อันดับที่ สิบแปด ของตารางคะแนน เปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ อันดับที่ หก ของตารางคะแนนครับ วันนี้แมนซิตี้นั้นต่อในราคาครึ่งควบลูกนะครับ เฮดด้วยของคู่นี้ สาม นัดล่าสุดที่เจอกันมาครับซิตี้กับไบรตันนั้นผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับ ล่าสุดที่เจอกันนี้จบเสมอกันด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง ในบ้านของแมนซิตี้ครับ ฟอร์ม ห้า นัดก่อนเจอกันครับ ทางด้านของไบรตันในช่วงของ ห้า นัดหลังสุดของพวกเขามีแพ้ไปเกมหนึ่งนะครับ แล้วก็ชนะมาแล้ว สาม เกมเสมอไปเกมหนึ่งนะครับ ล่าสุดพวกเขานะครับก็ชนะออกฟอร์ดยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ หก ประตูต่อศูนย์นะครับ แต่ก็เป็นบอลถ้วยนะ ส่วนด้านของแมนซิตี้นะครับในช่วงของ ห้า นัดหลังสุดของพวกเขา มีเสมอไปเกมหนึ่งแพ้ไปเกมหนึ่งแล้วก็ชนะมาแล้ว สาม เกมครับ ล่าสุดของพวกเขานะครับบอลลีกก็เพิ่งแพ้กับสเปอร์ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับผมก็ทำให้ตอนนี้แมนซิตี้นี้เก็บมาเพียงแค่ สาม แต้มนะครับ วันนี้นะครับพวกเขาจะต้องบุกมาเยือนทางด้านของไบรตันนะครับแมนซิตี้นั้นต่อในราคาครึ่งควบลูกนะครับเฮดด้วยของคู่นี้เราจะเห็นว่า สาม นัดล่าสุดนี้ค่อนข้างที่จะสูสีกันเลย ล่าสุดก็จบเสมอกันมานะครับ แต่กันนั่นเองนะครับตัวผู้เล่นของคู่นี้ค่อนข้างที่จะต่างกันอยู่พอสมควรเลยนะครับซิตี้ชั่วโมงนี้ถือว่าแม้ว่าฟอร์มอาจจะหลุดไปบ้างนะครับแต่การเล่นของพวกเขาก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่สูงอยู่พอสมควรเลยนะครับโดยเฉพาะตัวผู้เล่นที่เติมเข้ามาใหม่ก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะถ้าวันไหนลงตัวนี่บอกได้เลยว่า ยิงกระจายแน่นอนนะครับผมยิ่งวันนี้นะครับไบรตันที่พวกเขาเสียประตูบ่อยอยู่แล้วนะฮะไบรตันเป็นอีกหนึ่งทีมที่เกมรุกดีมากแต่เกมรับไม่ค่อยที่จะสักเท่าไหร่เลยนะฮะจึงคิดว่าเกมวันนี้ครับเอาไว้ว่าต่อแมนซิตี้นะครับโอกาสที่จะลุ้นเอาชนะได้ถึงสามลูกนั้นมีสูงมากๆเลยนะครับฉะนั้นเกมวันนี้ครับให้ซิตี้เอาชนะไปสามประตูต่อหนึ่งครับต่อซิตี้ในราคานี้ได้เลยครับต่อกันในคู่ที่สองกันต่อนะครับเราไปดูคู่ของ Nottingham Forest ครับอันดับที่ห้าของตารางคะแนนครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ West Ham United ครับอันดับที่ยี่สิบของตารางคะแนนครับวันนี้ฟอเรสนั้นต่อในราคาครึ่งควบลูกนะเฮดด้วยของคู่นี้สามนัดล่าสุดที่เจอกันมานะครับอ่าเป็นในด้านของฟอเรสที่ดีกว่าชัดเจนเลยนะครับสามนัดล่าสุดเอาชนะเวสต์แฮมไปได้หมดเลยนะครับล่าสุดที่เจอกันครับฟอเรสนั้นบุกไปเอาชนะเวสต์แฮมได้ถึงสองประตูต่อหนึ่งเลยนะฟอร์มห้านัดก่อนเจอกันครับทางด้านของ Nottingham Forest ในช่วงของห้านัดหลังสุดของพวกเขามีแพ้ไปเกมหนึ่งครับแล้วก็เสมอมาแล้วสามเกมนะครับชนะไปเกมหนึ่งครับล่าสุดพวกเขานะครับก็เสมอพาเลซไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะสองนัดในพรีเมียร์ลีกนี่เก็บได้สี่แต้มเลยนะครับผมส่วนด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดในช่วงของห้านัดหลังสุดของพวกเขาชนะไปไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับมีเสมอไปเกมหนึ่งแล้วก็แพ้มาแล้วถึงสามเกมติดนะครับนัดที่พวกเขาชนะนี่ต้องย้อนกลับไป ในช่วงของปรีซีซั่นเลยนะครับสามนัดล่าสุดแพ้รวดเลยนะเกมในลีกสองนัดนี้แพ้รวดเลยนะครับก็ล่าสุดพวกเขานี่เพิ่งแพ้ให้กับทางด้านของวูฟแฮมตันไปสามประตูต่อสองนะครับวันนี้นะครับพวกเขาจะต้องมาเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยนะครับฟอเรสต์นั่นเป็นอีกหนึ่งทีมที่เกมรุกดีมากตัวผู้เล่นถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับแล้วก็ปีนี้พวกเขาได้เล่นบอลยุโรปด้วยนะเอาไว้ว่าเกมวันนี้ครับฟอเรสต์ได้เล่นในบ้านไม่น่าจะพลาดแน่นอนนะครับยิงเวสต์แฮมที่ฟอร์มแย่ๆอย่างนี้สามนัดล่าสุดแพ้รวดเลยบอลลีกสองนัดล่าสุดก็แพ้รวดแบบนี้ก็ให้ทางด้านของฟอเรสต์ไปละกันนะครับสกอร์ที่คาดในวันนี้ครับให้ฟอเรสต์เอาชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะครับคู่นี้ต่อฟอเรสต์ในราคาครึ่งควบลูกไปได้เลยครับไปกันต่อในคู่สุดท้ายกันเลยนะครับเราไปดูบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนนี้นะครับคู่ระหว่างลิเวอร์พูลครับอันดับที่สามของตารางคะแนนนะฮะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลครับอันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนนะครับวันนี้ลิเวอร์พูลนั้นต่อไปในราคาปอปอนในบ้านของตัวเองนะครับเฮดด้วยคู่นี้สามนัดล่าสุดที่เจอกันมานี่เสมอกันไปแล้วสองเกมติดนะครับลิเวอร์พูลชนะไปได้เกมนึงครับล่าสุดที่เจอกันครับเล่นที่แอนฟิลด์นะจบเสมอกันด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนะครับแต่ต้องย้อนกลับไปฤดูกาลก่อนเลยนะครับฟอร์มห้านัดก่อนเจอกันครับทางด้านของฝั่งเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลในช่วงของห้านัดหลังสุดของพวกเขาก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับมีเสมอไปเกมเดียวเท่านั้นครับชนะมาแล้วถึงสี่เกมเลยนะครับล่าสุดพวกเขาก็ชนะนิวคาสเซิลไปสามประตูต่อสองนะครับสองเกมในลีกของพวกเขานี่ชนะรวดเลยเก็บมาหกแต้มเต็มนะครับถือว่าฟอร์มดีมากเลยสำหรับลิเวอร์พูลครับทางด้านของอาร์เซนอลนะครับในช่วงของห้านัดหลังสุดของพวกเขามีแพ้ไปแล้วสองเกมนะครับแล้วก็ชนะมาแล้วสามเกมติดนะครับล่าสุดพวกเขาก็เอาชนะลีดยูไนเต็ดไปถึงห้าประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับพวกเขาอาร์เซนอลเองนะครับก็ถือว่ามีฟอร์มที่ดีเลยนะครับแม้ว่าห้าเกมอาจจะแพ้ไปแล้วสองนัดนะครับแต่ว่าในช่วงของเปิดลีกเปิดซีซั่นมาสองนัดล่าสุดพวกเขาก็เก็บแต้มได้ถึงหกแต้มเต็มเลยนะครับแล้วก็ยังไม่เสียประตูด้วยนะวันนี้นะครับเจอกับลิเวอร์พูลครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเป็นบิ๊กแมตช์ในค่ำคืนนี้แล้วก็เป็นบิ๊กแมตช์ในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับก็ถ้าถามว่าคู่นี้ใครได้เปรียบนะครับก็อาจจะดูเหมือน ลิเวอร์พูลได้เปรียบอยู่หน่อยๆตรงที่ลิเวอร์พูลนั้นได้เล่นในบ้านนะครับแถมชั่วโมงนี้ลิเวอร์พูลเองก็ยังไม่แพ้ใครด้วยนะครับอาร์เซนอลเองนะครับพวกเขาก็มีดีตรงที่บอลลีกพวกเขาก็เก็บมาหกแต้มเต็มแล้วก็ยังไม่เสียประตูด้วยคู่นี้มันแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าให้เลือกสักทีมหนึ่งอาเฟยก็ยังคิดว่าบ้านใครบ้านมันนะครับวันนี้เล่นในบ้านของลิเวอร์พูลก่อนลิเวอร์พูลนั้นมีโอกาสที่จะเปิดบ้านแล้วก็เอาชนะได้เหมือนกันนะครับคู่นี้อาเฟยว่าให้อยู่ทางด้านของลิเวอร์พูลครับวัดใจไปได้เลยนะสกอร์ที่คาดในวันนี้ครับลิเวอร์พูลชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้ก็น่าจะออกทางด้านของฝั่งเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลครับก็ให้ต่อลิเวอร์พูลในราคาปอๆไปได้เลยสำหรับคู่นี้ฮะนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งสามคู่นะครับที่เฟยนั้นคัดเอามาวิเคราะห์ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านกันวันนี้ครับโปรแกรมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมคืนวันนี้มีแต่คู่ที่น่าสนใจเลยนะแล้วก็มีบิ๊กแมตช์ ให้ลุ้นให้ติดตามกันด้วยนะครับวันนี้คุณผู้ชมท่านไหนที่จะตามมาเฟยมาเดี๋ยวเฟยแจกทีเด็ดสเต็ปสามครับรวมไปถึงตัวเต็งสองตัวให้กับคุณผู้ชมทางบ้านไปเลยละกันนะครับสเต็ปสามในวันนี้ครับเฟยมองไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้มาแน่นอนครับต่อไปได้เลยนะแล้วก็วันนี้ครับเฟยว่านอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับน่าจะมาแน่นอนครับต่อไปได้เลยแล้วก็คิดว่าบิ๊กแมตช์ในคืนนี้น่าจะออกทางด้านของลิเวอร์พูลครับนี่เป็นทีเด็ดสเต็ปสามครับส่วนตัวเต็งวันนี้สองตัวเน้นๆกันไปเลยนะครับมองไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับให้ต่อไปได้เลยในราคาครึ่งควบลูกแล้วก็ต่อลิเวอร์พูลไปได้เลยในราคาปอปอนะครับนี่ก็เป็นทีเด็ดจากเฟยประจำค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมได้ที่คอมเมนต์ต่างคอมเมนต์เข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวเฟยเข้าไปอ่านแล้วกันนะฮะก่อนจากไปครับขอฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราไว้ด้วยกับเว็บไซต์บอลเดี่ยวดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับที่ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ